สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร กับมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 วันนี้เนี่ยถือเป็นวันที่ 5 ของพิธีแล้วนะคะ เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว และในวันนี้ค่ะ บัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในภาคบ่ายนี้ เป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ใกล้กับเรานี่เอง ที่นี่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะค่ะ และในช่วงนี้นะคะดิฉันก็เลยมีแขกรับเชิญค่ะ ท่านเป็นผู้ที่อาจจะเรียกว่าเป็นผู้ที่กุมบังเหียนนะคะกำกับทิศทางนโยบายยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ท่านกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ จริงๆแล้วท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
นะคะ ท่านก็คงได้ใช้ประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยมากับการทำงานให้กับมหาวิทยาลัย อย่างแรกเลยเนี่ยต้องเรียนถามว่าท่านทำงานในฐานะที่เป็นผู้ที่กำกับดูแลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ต้องขอนำเรียนว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มีวิสัยทัศน์และนโยบายค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วในการใช้จุดแข็งของพื้นที่
ค่ะ
พัฒนาบัณฑิต เรามีวิสัยทัศน์ในการสร้างบัณฑิต นักปฏิบัติมืออาชีพ ต้องขอเรียนว่าเรามี การพัฒนานโยบายในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยใช้ Outcome Based Education ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าพยายามสร้างให้ ภาคเอกชนมามีส่วนร่วมนะครับเรามีภาคเอกชนหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น ทาง มหาวิทยาลัย ดึง บริษัท CPO เข้ามาร่วมพัฒนาบัณฑิต
ค่ะ
ให้มีการได้เข้าไปฝึกงานจริงทำงานจริงก่อนที่จะจบ แล้วก็ยังมีการ
อืม
ที่นำจุดแข็งของมหาวิทยาลัย จุดแข็งที่เป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดต้องขอนำเรียนว่า เรามี 6 คณะวิชา คณะวิชาที่สร้างชื่อให้เรามากที่สุดเป็นจุดแข็งของเราก็คือ วิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทย นะครับแบ่งไปได้เลยก็คือว่า มวยไทยคณะนี้เป็นคณะเดียวที่มีอยู่ในมหาลัยแห่งนี้และน่าจะเป็นแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับ
งั้นอยากเสริมอีกนิดนึงค่ะ แห่งเดียวในโลก <laughs> หรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจว่าแห่งเดียวในโลกหรือเปล่าแต่ว่า
<laughs> เพราะว่ามวยไทยมันต้องเป็นอยู่ในประเทศไทยนะคะ
ครับ เพราะบัณฑิตเราไปสร้างชื่อเสียงมากมายไปเป็นนักมวยไป
ค่ะ
อยู่ต่างประเทศนะครับสร้างชื่อเสียงแล้วกลับมามหาลัยมาแนะนำ มี best practice มีตัวอย่างที่ดีมากมายต้องเรียนอย่างนี้แล้วก็ อีกในคณะวิชานี้ก็มีเรื่องแพทย์แผนไทยซึ่งได้ สมุนไพรในท้องถิ่นในการนำมาพัฒนา
อืม
อีกจุดแข็งหนึ่งซึ่งต้องขอกล่าวก็คือ จังหวัดราชบุรีมีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่8กลุ่มชาติพันธุ์
ค่ะ
เราก็มีโครงการพระราชดำริ ที่เข้าไปพัฒนาท้องถิ่น ในการรักษาศิลปะและวัฒนธรรม ท้องถิ่น แล้วก็ในการที่จะไปสร้างงานสร้างอาชีพตามโครงการพระราชดำริ สนองนโยบาย ในหลวงของเรา แล้วก็ ยังนำจุดแข็งของท้องถิ่น มาทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์ อันนี้ต้องขอนำเรียนว่าเป็นเรื่องที่เราทำและเป็นนโยบายเป็นยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมาโดยต่อเนื่อง
อืม
นะครับ
ค่ะ เน้นเคยไปพูดคุยกับผู้นำชุมชนของ จังหวัดราชบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นในชุมชนท้องถิ่นเช่นเทศบาลตำบลต่างๆนะคะต่างก็ชื่นชมนะคะก็ชื่นชมก็พูดถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเนี่ยในแง่ที่ดีมากๆในเรื่องของการที่
ครับ
นำองค์ความรู้นะคะไปพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอันนี้ท่านก็คงน่าจะ สนับสนุนแล้วก็เห็นดีเห็นงามแล้วก็เป็นส่วนที่ช่วยในการขับเคลื่อนด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะในกลุ่มของชาติพันธุ์นะคะที่ไปพัฒนาเนี่ยมีงานอะไรที่ท่านคิดว่าเป็นเรื่องที่โดดเด่นแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยทำอยู่ค่ะ
จริงๆก็คือสนองนโยบายขององค์การพระราชดำริก็คือเข้าไปสร้าง ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ ให้กับท้องถิ่น ในการรักษาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
ค่ะ
ซึ่งเขามีอยู่เดิม
อืม
นำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างชื่อมา PR มาต่อยอด
ค่ะ
สร้าง value added ให้
ค่ะ
นะ หลายๆหลายจุดเหล่านี้ที่เราทำเราไม่เข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายในท้องถิ่นเพราะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะคีปรักษาอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือสอดคล้องกับเป็นปรัชญาของมหาวิทยาลัยนะเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์นะคะในการที่เขาจะต้องเอาของดีของเด่นของภูมิปัญญาของพื้นที่ของจังหวัดเนี่ยมาทำอย่างไรให้มันเป็นนวัตกรรมนะคะอันนี้ก็เป็นอีก keyword หนึ่งค่ะของมหาวิทยาลัยที่ทางท่านนายกสภาได้พยายามที่จะขับเคลื่อนกับชุมชนนะคะยกระดับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้
ใช่ครับ
นะคะ ค่ะค่ะมีเวลาตรงนี้สั้นๆท่านอยากจะพูดคุยอะไรกับบัณฑิตอยากจะให้ข้อคิดให้สตินะคะให้อวยพรก็อาจจะใช้เวลาในช่วงนี้ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่กำกับดูแลนโยบายการขับเคลื่อนงานของมหาวิทยาลัยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ความ คาดหวังของผมที่มีต่อบัณฑิตก็คือเรื่อง อยากให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มีเป็นบัณฑิตที่มีคุณธรรมและจริยธรรม ในการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศไทย นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ดลบันดาลให้บัณฑิตทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงาน ในการที่จะเป็นพลังขับเคลื่อน พัฒนาประเทศไทยสืบไปครับ
ค่ะแล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองครอบครัวท่านผู้มีเกียรตินะคะที่กำลังรับชมรายการอยู่ในขณะนี้นะคะบุตรหลานของท่านคนต่อไปถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องของภูมิปัญญาไทยอยากจะเป็นนักมวยสมัครเล่นนักมวยมืออาชีพนะคะที่นี่ที่เดียวค่ะในประเทศไทยนะคะมาเรียนกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ ในโอกาสนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกสภาไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วเราก็ร่ำลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ